ทำบุญมากเออก็ได้บุญมากก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ส่วนมากมันก็ทำบุญกับบาปคู่กันไป เหมือนเราไปวัดบารามอย่างนี้ถ้าไม่ไปเจอครูบาอาจารย์ล่ะ ไปเจอวัดบ้านล่ะ ไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัยล่ะใช่ไหมล่ะ ของสงฆ์นะลูกนี่การกฐินก็จะถึงแล้วนี่ ถ้า คนไม่เข้าใจเนี่ยบริวารกฐินทั้งหมดเกิดว่าเราเอากล้วยเอาอ้อยเอาอะไรให้ลูกให้หลานกินก่อนล่ะ เอาไปก่อนที่จะอุปโลกล่ะ อย่าลืมนะลูกนะ บริวารกฐินเป็นของสงฆ์ทั้งหมด อานิสงส์มาก บาปก็มากที่สุดนะลูกนั้น อย่างนั้นพวกทำกฐินส่วนมากจึงไปตกนรก เห็นเลยลูกศิษย์มาพูดให้ฟังวันนั้น หลวงปู่ผมขอถามหน่อย กลุ่มใหญ่นะ ผมไปวัดวัดหนึ่ง ขนของบริวารกฐินไปหกล้อ เวลาถวายบริวารกฐินแล้ว ครูบาอาจารย์ไปนั่งรับเอา นั่งรับเอาคือไปนั่งในรถเลย เออเปิดฝาท้ายลงแล้วก็ไปนั่งรับกฐินแต่ไม่ได้อุปโลก แล้วก็ขน บริวารเอ้ยขนสิ่งของกลับบ้านให้กับญาติที่เป็นฆราวาส พอผมมาทำบุญนี้พวกผมจะได้บุญไหมหลวงปู่เป็นอย่างนี้วะ เออพวกเธอมาทำบุญนั้นพวกเธอก็ได้บุญนี่แหละแต่บุญมันไม่เต็ม พระนั่นแหละเอาบาปเอากุศลเต็มไม่เต็มหน่วย เพราะตัวนั้นเป็นของสงฆ์ นั่นเห็นไหมล่ะลูกนะ ทำไมจึงไม่เอาลงมาจากรถ เอามาวางไว้รวมกันที่เป็นบริวารกฐินทั้งหมด เมื่อถวายผ้ากฐินจริงของบริวารก็อัปโลกค่อยแจกจ่ายให้คน ก็แล้วแต่เขาจะเอาไปพวกมะพร้าวพวกอ้อยพวกกล้วยพวกอะไร แต่เราไปทำบุญเราได้กุศลในลูกนะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าเราเกิดเอาของสิ่งนั้นกลับบ้านด้วยล่ะ นั่นเลยเป็นบาปอกุศลเพิ่มพูนพอกพูนอันตรายลูกระวังนะนี่ใกล้จะถึงการกฐินแล้วนี่พ่อเลยพูดให้ฟัง อันตรายนะลูกนะงานกฐินให้ระวังอย่าเอาอะไรคืนมาโดยเด็ดขาด บาปหนักที่สุดนะลูกนะเพราะ การกฐินนั้นปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง อานิสงส์มีมากคือบุญมากแต่ก็บาปมาก ถ้าใครเอาบริวารกฐินคืน หมายถึงเอามะพร้าวเอาอ้อยเอากล้วยเอาอะไรแจกจ่ายกันโดยที่กฐินไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ล่ะ ดูลองคิดดูจะน่าขนาดไหน มันไม่คุ้มกันนะลูกนะ ช่วยงานกฐินกลับไปตกนรกมันคุ้มกันเลยลูกเพราะกินของสงฆ์นี่เอาของสงฆ์นี่ ระวังให้ดีนะลูกนะนี่เวลาที่ลูกไปช่วยงานกฐินแล้วเอาสิ่งของเข้าไปวัดวาอารามไปทานของ เสร็จจับเรียบร้อย หลวงปู่ห้ามเลยนะห้ามเลยดูสิห้ามนะห้ามเอาสิ่งของคืนมาทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าวก็จะไปกิน กลัวว่าจะไม่บริสุทธิ์ พระบริสุทธิ์ด้วยศีลหรือไม่ ศีลสมาธิไอ้ศีลวิสุทธิหรือไม่ นั่นแหละรู้จักว่ากฐินไหมกฐินดอก การกฐินสมบริบูรณ์หรือไม่ นี่หลวงปู่จึงไม่รับกฐิน ไม่รับกฐิน มานี่ก็มานี่พวกกรุงเทพมา เอามาป้นเราเลยนะ อืมโจรโจรเป็นโจรป้นเลย เป็นป้น กฐินโจร โจรละกฐินจุลละกฐินมหากฐิน นี่พวกกรุงเทพก็ทราบนี่เขาสืบดูว่าวัดไหนไม่รับกฐินไม่ยอมรับกฐินโจรนี่ป้นเลยนะป้นต้องรับเขานะ กรุงเทพมาวันนั้นหลายคันรถปุ๊บปั๊บวางของวางของมีพระเกศรูปอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์มาปั๊บขึ้นเลยนะกฐินังเลยนะอ้าว ถวายผ้ากฐินนี่ พอผ้ากฐินปั๊บเราก็ ปุ๊บปั๊บเลยเออเราบังสกุลเลยนะอันนี้จาวัฏสร้างข้าลาย <laughs> เออบังสกุลเลยนั่นแหละแล้วก็อัปโลก เจอหลายครั้งแล้วนะนี่ เราระลึกถึงหลวงปู่มั่นปริสโตน เจ๊กมาทำกฐิน นั่นพอมาวางไว้บนศาลานั่นไปหาใบไม้มาหลวงปู่มั่นปริสโตเออเอาใบไม้มาปั๊บวางปั๊บ เห็นไหมล่ะเป็นผ้าป่า เอาผ้าวางชักผ้าผ้าป่าบังสกุลเลย อิมังบังสกุลเจียวรังอาชามีกังไม่หั่งปาปูนาติ <laughs> หลวงปู่มั่นปริตโต ระดับไหนล่ะ นั่นแหละความบริสุทธิ์มันจะเกิดแล้วพวกเรามาทำกฐินโอ้ย ก็เลยไม่ได้กฐิน ได้พระป่าแทนแต่ว่าไม่ใช่ เจตนาเรานั่นเอา เอากองกฐินมาย่อมที่จะรับอานิสงส์นั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ท่านจะรับหรือไม่รับ เราก็ทำกฐินนี่ อานิสงส์ของพวกเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วยิ่งทำกับพระสุปฏิปันโนเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นอานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วยจนประมาณไม่ได้ไม่มีคำว่าบิ่น ถึงท่านจะไม่รับกฐินบังสกุลเอาก็ตามแต่เจตนาของพวกเธอมาสร้างมหากฐินก็ได้อานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่พระไม่ได้อานิสงส์แค่นั้น ก็หลวงปู่มั่นจะไม่ยอมเอาอานิสงส์กฐินนี่ใช่ไหมล่ะไม่มีอานิสงส์กฐินไม่มีอานิสงส์ไอ้จำพรรษา ไม่มีอานิสงส์ใดๆทั้งสิ้นนั่นปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผล ไม่ยอมเอาอานิสงส์ใดๆเลยหลวงปู่มั่นพุทธิสัตโธเห็นไหมล่ะเป็นครูเป็นบาที่เลิศที่ประเสริฐเป็นพระป่าที่เลิศที่ประเสริฐหลวงปู่ก็คิดที่จะทำอย่างนั้นแหละแต่จะได้สักกี่ปี ใช่ไหมเริ่มมีแล้วเริ่มมีนั่นเริ่มมีนี่เข้ามาแล้วเริ่มมีครูบาอาจารย์มาขอแล้วเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหามาขอแล้วนั่น เราก็ต้องยอมในบางสิ่งบางอย่าง นี่ปีนั้นก็เลยทำจุลกฐิน นั่นนะเขามาทำจุลกฐิน เราก็เลยว่าเราไม่รับนะ ลูกมาทำลูกได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปหาใบไม้มานี่เห็นไหมล่ะ พอหาใบไม้มา เราก็บังสกุล แต่ก่อนจะบังสกุลนี่ ที่เขาขึ้น ถวายที่เป็นของสงฆ์เราก็แจกแยกแยะเออเราก็อัปโลก พออัปโลกเสร็จปั๊บเราไม่ลงใจอีกบังสกุลแล้วตอนนี้ นั่นแหละพอบังสกุลเสร็จสับเรียบร้อยค่อยได้แจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหา แกจะเอาไปกินข้าวกินอะไรกินกล้วยกินอะไรค่อยว่ากันเห็นไหมล่ะอันตรายนะลูกนะ นี่อันตรายที่สุดให้ระเวทระวังนะลูกนะพูดถึงกฐินใกล้แล้วใกล้ถึงการแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วัน วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดใกล้จะถึงแล้วนั่นแหละการกฐินขึ้นแล้ว ให้ระวังนะลูกนะไปช่วยกฐินไปช่วยการช่วยการก็ไปช่วยก็ได้บุญในกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่าเพิ่งเอาอะไรติดมือกลับบ้าน อันตรายนะลูกนะนี่เอาสิ่งของไปก่อนนี่เออมีกล้วยนี่เอามาฝากนะ นี่กล้วยพี่น้องวงศาคณาญาติเอามาฝากส่วนเอากฐินก็เอาเข้าไปในกองกฐินส่วนฝากก็ส่วนฝากก็จะว่าอย่าเอาเด็ดขาดนะลูกนะ เพราะเจตนานั้นเขาเอามาเพื่อช่วยงานกฐิน นี่เราอย่าไปเอาอย่าไปเอาเลย ไม่กี่ตังค์หรอกลูกไม่คุ้มกันหรอกมะพร้าวก็ลูกหนึ่งไม่กี่ตังค์หรอกลูกนั่นซื้อกินเลยกล้วยก็หวีหนึ่งไม่กี่ตังค์หรอกลูกก็ซื้อกินเลยอย่าไปยุ่งลูกนั่นน้ำขวดน้ำอะไรก็ไม่กี่ตังค์หรอกเออดีกว่าที่จะไปตกนรกหมกไหมไอ้ที่พูดนี่ด้วยความเมตตานะ พูดให้ดูจิตฟัง กับหมู่กับคณะกับบงสาคณาญาติเพราะการกฐินจะเริ่มแล้วส่วนมากเป็นพระบ้าน นี่แหละอันตรายจึงเกิดนรกขุมที่หลวงปู่ไปเที่ยวจึงมีแต่พระกับอุบาสกสิการ้องโอดโอยโหยหวนด้วยความทุกข์ ทรมานในนรกขุมนั้น พระเรานี่อุ้ย ชนิดที่บอกว่านี่ มันผอมโซเหลือแต่โครงกระดูกนะ เพราะมันกินอะไรนี่ ตาห้อยตรงเตงออกมา นั่นแหละเล็บยาวเป็นคืบนู่น นั่นแหละ เห็นไหมล่ะตานี่ห้อยออกมานอกเบ้านะห้อยตรงเตงตรงเตงเสียงกรีดร้องของสัตว์นรกโอ้ยน่าสยดสยอง เลยก็ได้ถามวิบากกรรมพระเทวดาพาไป นั่นแหละว่าพวกนี้ก็ตกนรก ด้วยเหตุอะไรทำไมพระกับแม่ชีผ้าขาวทั้งโกนหัวและแม่ชีพราหมณ์ นั่นทั้งโกนหัวผู้ชาย ทั้งไอ้เป็นไอ้ ปฏิบัติธรรมเป็นพ่อพราหมณ์แม่ชีพราหมณ์ ทั้งโกนหัวเป็นแม่ชี ทั้งโกนหัวของผู้ชายเราคิดจะจะบวชหรือไงนี่แหละนะ นั่นแหละทำนองนั่นแหละตกนรกหมกไหมร้องโอดโอยหวยหวน ได้หายใจเป็นบางครั้ง ให้เราว่า แค่ว่ากระดูกนี่นะถ้าว่ากระดูกนี่หนังนี่แทบจะไม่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 มีเห็นเอ็นเลยนะเพราะมัน เคลือบกันเลย เหมือนกับโครงกระดูกเลย เสียงกรีดร้องอุ้ยมันน่า อะไรล่ะน่าสยดสยอง จะว่าน่าปองทำสังเวชมันก็ไม่ถูกนะ นั่นแหละหิวที่ ไม่ได้กินอะไรก็เอามือ ถ้าจะว่าเหมือนกับส้วมโถส้วมนะเหมือนกับขี้ โอ้ยเหม็นหึ่งอยู่นั่นแหละ นั่นแหละ บางตนนี่แค่เอวบางตน ถึงหน้าอกบางตนถึงคอ บางตนดิ้นกระเดวกระเดว มันจะท่วมจมูกเท่านั้นแหละเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความหิว ด้วยความทุกข์ทรมาน แล้วเลยไปถามเฮ้ยทำไมมีแต่พระตกนรกเทวดาเลยเลยว่างั้น โอ้เนี่ย นรกขุมนี้ส่วนมากเป็นชาวพุทธนี่ พระ ทุศีลศีลวิบัติศีลด่างพร้อยอุบาสกอุบาสิกาก็ปฏิบัติธรรมในวัดวาอารามนั้นร่วมกัน ไปด้วยกันเป็นโซ่คล้องกันไป ลงนรกร่วมกัน ขนาดเข้าวัดตั้งแต่เป็นเด็กจำความได้ ไปจังหันไปจังเพล วันพระก็ไปอุโบสถศีลแต่ทำไมไม่มีอานิสงส์ นั่นแหละทำไมเวลาตายแล้วต้องตกจมไปนรกเห็นไหมล่ะทำบุญก็ได้บาปของสงฆ์ การปฏิบัติไม่อยู่ในธรรมในวินัย ปฏิบัติย่อหย่อน ไม่เอาธรรมเอาวินัยมาประพฤติปฏิบัติเอาความคิดและเอาประเพณีมาเอาประเพณีพาธรรมาอย่างนี้เห็นไหมล่ะ เหมือนที่เราไปงานแม่สมปองเราก็ไม่ว่านะประเพณีเขาเราก็ปล่อยไปเพราะเราไปร่วมงานเฉยๆใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะเราก็บอกลูกให้ระวัง อืมระเวทระวังเอาถ้าพ่อมองดูเขาบอกหยุดก็คือหยุด อืมถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าบอกถ้าปล่อยก็คือปล่อยก็บอกเออพอใช้ได้เพราะงานนั้นก็ยังดีไม่มีเหล้า ไม่มีสิ่งของมึนเมา เนี่ยนะ แต่เขาไม่มีอัปโลกนะ เวลาถวายของอะไรนี่โอ้มิน่าเวลาตายแล้วจึงพากันไปจมในนรกหมด ของไม่อัปโลกนะก็ไม่ได้เข้าวัดบ้านงี้นี่ ลูกเราเรียกวันพระนี่อิมานิมายังพันเตภัตตานิสปริวารานิ นั่นแหละ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามาสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสปริวารานินะ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามาสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ เห็นไหมของนั้นเป็นของสงฆ์ทั้งหมดอย่างนี้ อาหารก็เป็นของสงฆ์ที่ลูกเอาไปก็เป็นของสงฆ์หมดนี่ แล้วไม่มีคำว่าอัปโลกไม่มียเกปันเตสังโฆ ชนาตุอยังปัทมะพะภาโกมหาธีรสปาปูนาติ ไม่มี ไม่มีที่จะว่าอัปโลก ไม่มีคำว่าแจกทาน ของนั้นคือของสงฆ์ บริโภคเข้าไป เป็นเปรต ตกนรกหมกไหม้ไม่มีวันที่จะจบสิ้น ทำไมจึงไม่อัปโลก ก็เพราะไม่รู้ นั่นก็บวชมาเฉยๆเป็น ครูเป็นบาเขาก็ไม่เอ้ยเป็นครูเป็นบาของตัวเองก็ยังไม่ได้และจะเป็นเป็นครูเป็นบาของคนอื่นก็ได้ยังไง นั่นน่ะ ยะเกปันเตสังโฆชนาตุอยังปฐมบาโกมหาเถระสปาปูนาติทำไมจึงไม่พากัน สวด ทำไมจึงไม่พากันแจกเป็นของสงฆ์ ไม่สงสารอุบาสกอุบาสิกาบ้างเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมัน เวลาที่ฉันติดปั๊บก็เอาแจกจ่ายอุบาสกอุบาสิกาไป อุบาสกอุบาสิกาก็เอาไป พอไปบ้านก็ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้โหลนให้หล่อนเต็มไปหมดเลยนะ ลูกลองคิดดูสิจะระดับไหนล่ะ นั่นแหละทั้งตระกูลพวกเราเลย กินของสงฆ์ โดยที่ไม่ทราบว่าเป็นของสงฆ์ เวลาตายแล้วจึงไปตามกรรมของสัตว์โลกจึงไปจมในนรกขุมนั้นโอ้เป็นจริง เทวดาพูดให้ฟังเป็นจริงๆนะเลยพูดให้ฟัง เราไปเจอมาตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสเราจึงไม่สามารถอยู่ทั้งโลกได้ พูดให้ดุสิต กับวงศาคณาญาติฟังให้ระวังนะลูกนะ ถ้ามากราบหลวงปู่แล้วหลวงปู่ไม่อยากเห็นผู้ที่มากราบหลวงปู่ไปตกนรก หาวิธีออก อย่าเอาประเพณีมาทำลายบุญของตัวเอง หาวิธีออกให้ได้ ถ้าไม่ชอบมาพากลไปทำบุญเฉยๆรีบกลับบ้าน อย่าไปคุกคีอย่าไปกินของทุกสิ่งทุกอย่าง ทำมากินที่บ้านเราเนี่ย นั่นแหละเราไปเราก็ได้บุญแล้วแต่อย่าไปกินของสงฆ์เอาบุญเอากุศลนั้น ใช้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ดีกว่าก็เลยพูดให้ฟังเพราะใกล้แล้วนี่ใกล้บุญกฐินแล้วนี่เหลืออีกไม่กี่วันนะ วันนี้ อะไรล่ะขึ้น เก้าค่ำแล้วนี่ เก้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด อืมขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็เตรียมพร้อมแล้วนี่ใกล้แล้วนี่ถ้าแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดก็เทศกาลการกฐินแล้ว ที่นี่ไม่มีหรอกที่วัดเรานี่ หลวงปู่สบายหายห่วงก็บอกลูกเลยว่าเรายังไม่รับกฐินนะ อ่า จนกว่าที่จะพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างหลวงปู่จะประกาศเลย นั่นน่ะปีไหนจะรับกฐินจะประกาศ ไลฟ์สดนี่เราจะประกาศเลยว่าปีนี้จะรับกฐินนะจะพูดอย่างนี้ให้พวกเรารวมตัวกันนะลูกศิษย์ทั่วโลกรวมตัวกัน <laughs> นั่นแหละจะเป็นยังไงที่กฐินครั้งแรกลองคิดดูนะ